กรีนแลนด์สำคัญมากสำหรับอเมริกา เพราะยกต่อไปในการต่อสู้ระหว่างจีนกับรัสเซียและอเมริกาคืออะไรแอคอาร์กติก อันนั้นแหละครับที่จะเป็นแหล่งของการต่อสู้ระหว่างอภิมหาอำนาจทั้งหมด และอย่าลืมว่าบริเวณกรีนแลนด์เนี่ยเต็มไปด้วยแร่หายากเต็มไปด้วยพลังงาน เพราะฉะนั้นถือว่าอนาคตของอเมริกาส่วนหนึ่งก็คือ สามารถเข้าไปควบคุมบริเวณอาร์กติกหนึ่งในนั้นคือจุดเริ่มต้นคือกรีนแลนด์ครับ
ถ้าสหรัฐจะใช้กำลังจะใช้ปฏิบัติการทางทหารเนี่ย อาจารย์มองว่า NATO เขาจะปกป้องกันหรือเปล่า เขามีศักยภาพที่จะต้านทานอเมริกาไหมคะอาจารย์
และอย่าลืมนะทรัมป์เองก็พูดไปอย่างไงเขาจะครองโลกได้ยังไง โอ้โห คุณดูแต่ละแห่งสิครับ ทรัพยากรต่างๆเหล่านี้ เพียงแต่อีกหลายๆอย่างเป็นการขู่ และเป็นการใช้มิติทางด้านการค้า เพื่อที่จะไปสู่เรื่องของหนึ่ง เสรีภาพในการเดินเรือ กับข้อสอง ทรัพยากรที่สำคัญ คือไม่ใช่ไม่สำคัญ เอาที่สำคัญสำคัญนะ จะต้องไปหาให้ได้ ส่วนทางกรีนแลนด์นั้น กรีนแลนด์นั้นมันมีสองเหตุผล หนึ่ง กรีนแลนด์เขาบอกว่าในทางภูมิศาสตร์ เป็นส่วนหนึ่งของอเมริกา แต่ในทางการเมืองเป็นส่วนหนึ่งของอะไรครับ ของเดนมาร์ก เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูภูมิศาสตร์นั่นเป็นส่วนหนึ่งของอเมริกา สอง เขาบอกว่า ไม่ทางด้านของกรีนแลนด์เนี่ยถือว่าเป็นลักษณะที่เป็นส่วนหนึ่ง แต่ไม่ใช่เป็นของเดนมาร์ก เป็นเขาเรียกว่าดินแดนที่จะมีการปกครองโดยอิสระ ซึ่งจะมีการ referendum อยากจะอิสระ เพราะตอนนี้เขาถึงต้องการใช้ยังไงครับ ให้มีการ referendum ตอนนี้เข้าไปแทรกแซงเพื่อจะใช้โซเชียลมีเดียเพื่อที่จะให้มี referendum เพื่ออะไรครับ เพื่อมาอยู่กับอเมริกา เพราะฉะนั้น
อืม จะมีการลงประชามติ
นะ เขาอยากจะอย่างนี้ หรือไม่ก็คืออะไร ไม่พอเนี่ยอาจจะบุกก็ได้นะเขาพูดในทำนองนี้ เพราะฉะนั้นทางเดนมาร์กนายกเดนมาร์กเนี่ยพูดออกมาว่าคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงวะนะครับในลักษณะที่เพราะฉะนั้นเดนมาร์กและเขาบอกว่าคุณเดนมาร์กไม่ดูแลกรีนแลนด์นะเดนมาร์กตอนนี้ให้ความช่วยเหลือกับกรีนแลนด์อย่างมหาศาลและผู้นำกรีนแลนด์ก็พูดในทำนองว่าเฮ้ยคุณอย่ามายุ่งกับไอ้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 ตรงนี้แต่ทรัมป์บอกว่ากรีนแลนด์แต่สิ่งที่ทำนะครับ
ค่ะ
นะบอกอย่างโจ๋งครึ่มไม่ได้กระซิบกรีนแลนด์สำคัญมากสำหรับอเมริกาและเพราะพวก ยกต่อไปในการต่อสู้ระหว่างจีนกับรัสเซียและอเมริกาคืออะไรแอคอาร์กติก อะไรครับอาร์กติกคืออะไรครับทางด้านของ อันนั้นแหละครับที่จะเป็นแหล่งของการต่อสู้ระหว่างอภิมหาอำนาจทั้งหมดและอย่าลืมว่าบริเวณกรีนแลนด์เนี่ยเต็มไปด้วยแร่หายากเต็มไปด้วยพลังงานเพราะฉะนั้นถือว่านะอนาคตของอเมริกาส่วนหนึ่งก็คือสามารถเข้าไปควบคุมบริเวณอาร์กติกหนึ่งในนั้นคือจุดเริ่มต้นคือกรีนแลนด์ครับ
ค่ะ แต่ดังนั้นจุดที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างกรีนแลนด์ที่ทั้งยุทธศาสตร์ ตำแหน่งที่ตั้ง และทรัพยากรเนี่ย ก็เป็นจุดที่สหรัฐและคุณทรัมป์หมายมั่นปั้นมือว่าจะเข้าไปครอบครองแน่ๆ ถูกใช่ไหมคะอาจารย์จุดนี้
ก็ แน่ๆคือตั้งใจแต่ก็จริงๆก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ของง่ายเพราะอย่าลืมว่าเดนมาร์กเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้ อันนี้สำคัญมากนาโต้ก็มีอเมริกาอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นการที่อยู่ดีๆคุณไปนะครับบุกนาโต้ในกรณีนั้นนาโต้มีข้อกำหนดอยู่อันหนึ่งนะครับแต่อันนี้สำคัญมากก็คือถ้ามันมีภัยคุกคามทุกประเทศต้องช่วยด้วยแต่ต้องระวังนะครับอันนี้เป็นเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศนาโต้เป็นการรวมตัวกันตามกฎหมายระหว่างประเทศเขาเรียกว่า collective defense นะครับ collective defense ไม่ใช่ collective security collective defense นั้นสมัยตอนอาจารย์เรียนอยู่ที่เมืองนอกเขาเรียก common defense หมายถึงการรวมตัวเพื่อป้องกันภัยคุกคามกับภายนอกนะครับเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันถ้าถูกลุกรานนะครับแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งภายใน เราจะสังเกตดูตอนที่มีปัญหาระหว่างตุรกีกับกรีกนาโต้จะเข้าไปเข้าในแต่ถ้าเป็นแบบองค์การสหประชาชาติ
ค่ะ
collective security หมายความว่าจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันสมาชิกไม่ว่า ภัยคุกคามนั้นจะมาจากภายนอกหรือภายในเพราะฉะนั้นในกรณีที่นาโต้ใช้เนี่ยถ้าว่ากันจริงๆแล้วถ้าอเมริกาเข้าไปยึดในเรื่องของอะไรครับกรีนแลนด์ในแง่ของกฎหมายหรือหลักการเนี่ยทางด้านนาโต้จะไม่เกี่ยวเพราะอเมริกาเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้ไม่ใช่เป็นภายนอกแต่ในทางปฏิบัติประเทศต่างๆเขาจะมีความรู้สึกยอมเลยครับที่จะให้อเมริกาเนี่ยอยู่ดีๆเพราะเข้าไปนะครับควบคุมอันนั้นเป็นอีกอีกประเด็นหนึ่งครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่เป็นแรงกดดันตัวนี้เพราะทรัมป์ต้องคิดและอย่าลืมนะทรัมป์เองก็พูดไปอย่างไงเขาจะครองโลกได้ยังไงโอ้โหคุณดูแต่ละแห่งสิครับทรัพยากรต่างๆเหล่านี้เพียงแต่อีกหลายๆอย่างเป็นการขู่และเป็นการใช้มิติทางด้านการค้าเพื่อที่จะไปสู่เรื่องของหนึ่งเสรีภาพในการเดินเรือเพราะว่าเสรีภาพอันนี้จะนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ทางการค้าของเขาและไปต่อทุนจีนกับข้อสองทรัพยากรที่สำคัญคือไม่ใช่ไม่สำคัญเอาที่สำคัญสำคัญนะจะต้องไปหาให้ได้นะครับด้วยวิธีการทางตรงทางอ้อมอย่างกับเวเนซุเอลานะครับก็บุกเลยแต่ทางอื่นจะใช้วิธีนะกดดันทางการค้าหรือขู่ทางด้านต่างๆอันได้เป็นส่วนหนึ่งที่เขาจะหาทางจุดนั้นเพราะที่จริงๆนโยบายของทรัมป์คืออะไรเอาอเมริกาเป็นตัวตั้งไม่คำนึงว่าใครจะเป็นศัตรูหรือเล่นกันบัดบดครับถ้าหากว่าสิ่งที่อเมริกาต้องการนั้นมีความจำเป็นอันนี้คือสิ่งที่ดำเนินนโยบายซึ่งช็อกกันทั้งโลกครับ
ค่ะ ค่ะ แต่กับอย่างกรีนแลนด์เนี่ยค่ะอาจารย์ คือถ้า ถ้าสหรัฐจะใช้กำลัง จะใช้ปฏิบัติการทางทหารเนี่ย อาจารย์มองว่า NATO เขาจะปกป้องกันหรือเปล่า เขามีศักยภาพที่จะต้านทานอเมริกาไหมคะอาจารย์
ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นรวมกันนะฮะนาโต้นาโต้ทั้งหมดสามสิบสองประเทศคุณลองสังเกตดูขนาดแค่ เวียดนามเท่ารัสเซียเขายังกลัวเลยครับนะแล้วคุณอย่าลืมนะเอาง่ายๆแล้วกันในนาโต้นะครับนะครับที่เป็นยุโรปเนี่ยมีสองประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์นะครับอาวุธนิวเคลียร์อนุอาวุธนิวเคลียร์
ค่ะ
strategic
ค่ะ
ฝรั่งเศสกับอังกฤษรวมกันประมาณ ห้าหกร้อย ลูกครับอเมริกาประเทศเดียวนะครับมีประมาณ สามพันเก้าร้อย ครับและยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของเรื่องเทคโนโลยีทางด้านทหารเรื่องเทคโนโลยีทางด้านของการรบเพราะฉะนั้นนะครับมันนะทุกวันนี้ยุโรปต้องพึ่งพาเรื่องของอะไรครับเทคโนโลยีเอ่ยเรื่องอาวุธของอเมริกาเองอะไรต่างเพราะฉะนั้นยุโรปไม่มีทางที่จะมาต่อกรกับอเมริกาครับนะครับแต่ในทางความจริงอเมริกาคงไม่ทำคุณอย่าลืมเวลาที่คุณจะบุกนะมันไม่ได้หมายความว่ามันเหมือนคนชกกัน
ค่ะ
ประชาชนอเมริกันจะรู้สึกยังไงครับในขณะนี้
อืม
คุณบุกเวเนซุเอลามันยังเงื่อนไขสำคัญอันหนึ่งก็คือหนึ่ง
ค่ะ
นะประชาชนบางส่วนบอกเออดีดินะครับนะบางส่วนนะครับที่ไม่ได้คำหนึ่งเอ้ยอเมริกายิ่งใหญ่การเป็นงานบุกได้เพราะเวเนซุเอลา นะครับมันใครใครต้องการการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในภายนอกแต่คุณอยู่ดีไปเล่นงานกรีนแลนด์ของเดนมาร์กลองคิดดูว่าประชาชนยุโรปจะรู้สึกยังไงครับแรงกดดันกับทั่วโลกจะรู้สึกยังไงครับแรงกดดันนั้นเนี่ยจะเป็นส่วนแต่ทรัมป์สังเกตดูต้องระวังเขาเป็นคนที่ใช้นโยบายที่อาจารย์เรียกว่า
ค่ะ
เอช เอ็ม แอล H ก็คือ สูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลางลงมา เจ็ดสิบห้า ได้รางวัลได้เกียรตินิยมอันดับสองต่ำสุดคือ ห้าสิบ
ค่ะ
จริงๆเขาอยากจะได้ ห้าสิบ แต่วิธีจะได้ ห้าสิบ คืออะไรครับบอกเลยจะเล่นร้อย เพราะฉะนั้นใครต่อใครตกใจกลัวต่อไปต่อมาแทนที่ได้ ห้าสิบ ได้ เจ็ดสิบห้า เขาเรียนทฤษฎีใช้ทฤษฎีมันอยู่ในตำราที่อาจารย์สอนครับเขาเรียก เอช เอ็ม แอล ครับคือจะพูด เกินน้ำหนักเช่นเขาขู่เราว่าจะเล่นงานเท่าไหร่ครับสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับแต่ที่สุดจบลงที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไง เรื่องของเนี่ยนั่นก็คือสิ่งที่เขาทำก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นเครื่องมือในการสร้างกดดันด้วยครับ
งั้นจริงๆแล้วอาจารย์มองว่าเป้าหมายของคุณทรัมป์เนี่ยนะคะ เขาอยู่ที่ระดับเลเวลไหน ดอนโรแบบที่ทรัมป์ทำในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นี้นะคะ หรือว่าสิ่งที่บอกว่าต้องการให้อเมริกา great again จุดที่เป็นเส้นของเขาเนี่ยนะคะ จะอยู่ตรงไหน การขยายอิทธิพลในเฉพาะทวีปอเมริกา หรือว่าการไปแย่งชิงทรัพยากรไปหาทรัพยากรในทุกที่ที่โลกมี หรือว่าตรงไหนคือเป้าหมายของทรัมป์กันแน่คะอาจารย์
อ่า เป้าหมายของเขาอย่างที่อาจารย์เล่าทรัพยากรเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่เกี่ยวข้องกับอาวุธเกี่ยวข้องอะไรต่างๆเหล่านี้กับเรื่องของเรื่องการค้าในละตินอเมริกาชัดเลยจะเข้าไปมีอิทธิพลในประเทศต่างๆโดยวิธีการส่งทางจีนหรือทางต้อมส่งเสริมให้มีรัฐบาลที่พูดง่ายเหมือนกับเขาว่าเป็นผู้ขวาจัด แต่ละหรือถ้าเป็นไปได้เป็นรัฐบาลที่เป็นมิตรกับสองต้องการที่จะอะไรครับมีผลประโยชน์ในแง่ทรัพยากรของละตินอเมริกาอันนี้ชัดนะครับ ส่วนในประเทศอื่นนั้นเขาก็ต้องการที่อะไรครับนะครับก็คือไปหาประเทศที่มีทรัพยากรที่เขามีอยู่เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็จะอะไรครับจัดสร้างแรงกดดันไม่ว่าประเทศนั้นจะเป็นมิตร หรือไม่ก็เล่นอย่างกรีนแลนด์ที่เห็นได้ชัดจะต้องไปเล่นงานทางด้านทำมีตรงนี้จะสร้างแรงกดดันอันที่สามนะครับกับทางด้านของจีนอันนี้ชัดเลยครับจะต้องป้องกันจีนไม่ให้พังงาดขึ้นมาเพราะจีนถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของทรัมป์เพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นก็คือตั้งแต่สมัยแรกแล้วก็มีการกีดกันทางการค้าจับหัวเว่ยไบเดนก็ทำอย่างเดียวกันแต่ของทรัมป์พูดหนักขึ้นไปอีกครับคือไม่ใช่เล่นงานท่านนี้นะครับคุณสังเกตดูขึ้นการเรื่องเทคโนโลยีเรื่องของไอ้
ค่ะ
tariff ขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตอนนี้ลดลงมายังเหลือสี่สิบห้านะครับและที่สำคัญก็คือทรัมป์นะครับบอกชัดนะในนโยบายของเขาเนี่ยที่ประกาศออกมาเนี่ยนะครับว่าจะเน้นเรื่องของอะไรครับป้องกันเข้าไปถ่วงดุลจีนในเรื่องของอะไรครับทางทะเลนะครับและช่วยกับพันธมิตรต่างๆอันนี้ก็คืออันที่สองกับอะไรครับลดเรื่องของอิทธิพลของจีนในบริเวณ ในประเทศต่างๆเช่นในกรณีของอะไรครับในตะวันในละตินอเมริกาอันนี้ชัดครับเรื่องน้ำมันเรื่องอะไรต่างๆกับอีกอันหนึ่งก็คือจะเข้าไปมีบทบาทในการที่จะกำหนดชะตากรรมซึ่งอันนี้คุณจะเห็นได้มีบทบาทในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแอฟริกาที่เขาเล่นงานไนจีเรียมีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับส่วนทางด้านยุโรปนั้นทางด้านหนึ่งก็คืออะไรครับให้ยุโรปป้อช่วยเหลือทางด้านยูเครนแล้ว ไม่ไม่ได้ให้เงินช่วยเหลือแต่ยังอนุญาต ให้ซื้ออาวุธ นะครับได้นะครับแต่ใช้เงินของทางยุโรปการที่สองก็คือยอมผ่อนปลนตามเงื่อนไขของของรัสเซียเพราะฉะนั้นพูดง่ายเหมือนกับเป็นการแบ่ง sphere of influence น่ะในด้านยุโรปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาเองยุโรปจะมีความรู้สึกเขาใกล้ชิดกับทางด้านยูเครนทางด้านรัสเซียมากกว่ายุโรปทั้งที่เป็น NATO เพราะฉะนั้นในบริเวณนี้เขามองว่ารัสเซียสำหรับเขาไม่ใช่ภัยคุกคามอ่ะทรัมป์กับรองประธานาธิบดีเขาบอกว่าภัยคุกคามยุโรปคือตัวคุณเองอ่ะที่ไปอะไรครับไปส่งเสริมใช้นโยบายเสรีนิยมส่งเสริมเรื่องของสิทธิในการนะครับในการเดินทางจนกระทั่งทุกวันนี้คุณไปดูหน้าตาฝรั่งเนี่ยแทบไม่เห็นเลยเพราะอีกหน่อยเนี่ยประเทศต่างๆของยุโรปเนี่ยจะไม่มีฝรั่งเศสมีอยู่น้อยมากแล้วเพราะนี่ผมกำลังช่วยคุณวิธีการช่วยคืออะไรครับระเบิดเรื่องของอธิปไตยจะไปช่วยเหลือฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลส่งเสริมทางด้านมีเดียเพื่อที่อะไรครับเพื่อให้ขึ้นมาครองนะครับแบบเดียวกับที่ในนางในฮังการีซึ่งก็
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นมานานแล้วนะครับเป็นขวาจัดและขณะนี้คุณจะเห็นว่ามีการเข้าไปแทรกแซงการเลือกตั้งตอนนี้ขวาจัดที่ขึ้นมานอกจากในฮังการีก็มีอะไรครับสโกสโลวาเกียนะครับอันนี้ก็ขึ้นเช็กโกก็ขึ้นนะครับโรมาเนียก็เกือบจะขึ้นเพราะฉะนั้นแต่ว่าที่สำคัญคือฝรั่งเศสเยอรมันนะครับอังกฤษแล้วก็สเปนเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนแนวนโยบายที่เขากำลังเดินอยู่ในทั่วโลก